ถามพวกแม่งหน่อยดิไอ้เหี้ย ไปเปล่า
ไปครับพี่
เร็ว ตามจีก๊อตนะ เชี่ยเกือบดับ เฮ้ยมึงตายวะ
ยังรอดอยู่ครับพี่
เดี๋ยวไว้จุดเกือบแตก ไม่ก็ลองเป็นแบบว่า เล่นกับใครก็ จบง่ายไปหมดมาแบบ3 ปีอย่างเงี้ยผมว่ามันก็คงจะมี feel นั้นอยู่นะ
ประตูยืนรอดักประตูเลย
ไปแล้วพี่แตกไปแล้ว
พี่บอกไปแล้วพี่ไม่คืน
เหมือนผมมาผมก็เฉยๆ
เอาแล้ว
ไม่อินกับผลแพ้ชนะละ
นี่คือดำโอเวอร์ชายที่กดห่อนานกว่าอุ้มห่อ
พอแล้ว
แล้วทีนี้กูก็เตะศพแล้ว
เต็มอ่ะก็เพิ่งตีเขามาเขาต้องเต็มเนื้อป่ะเพิ่งตีเขาน่าเต็มอยู่แล้วล่ะ
ผมมาโดนตำรวจไล่ที่เดียวกับพี่ใช่ไหมตรงเลี้ยงวัว
โอ้พี่ใหญ่เขาพร้อมจัดเลยว่ะ
พี่โดนหอไล่ใช่ไหม
เขาเพิ่งตีมึงมาไอ้สัตว์ก็ต้องพร้อมเลย
ผมอยู่เขาเกมผมได้ยินเสียงรถพี่อ่ะ
ไอจอนป่ะตอนนั้นน่ะน่าไอจอน
เอาเหรอ
ไอจอนน่าไอจอน
นี่พี่มันรู้ป่ะเขาคือชายที่ชื่อดำโอเวอร์ผู้ที่กดห่อนานกว่าอุ้มห่อ
จบจอนไม่คือมันช็อตมันต้องช่วยเพื่อนถามจอนได้จอนขับตามหลังอยู่ขับมาคู่กัน
ไม่ไอ้ดำ
ช็อตต้องเสียสละ
ไอ้คนช่วยเพื่อนอ่ะไอ้คนช่วยเพื่อนกูเข้าใจแต่มันไม่ควรเป็นมอไซค์เพื่อน
ช็อตมันต้องเสียสละช็อตต้องเสียสละ
พี่เฉินพี่ดำเขาส่งจีไหมผมคิดว่ามีเรื่องด่วนแบบมอเตอร์ไซค์ติดหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะผมก็เปิดแล้วก็รีบขับไปผมเปิดเช็คดูดีก็ติดคุกเขาส่งให้ผม
เฮ้ยกูกดข้างคุกไอ้สัตว์
เฮ้ยเราไป airdrop ไอ้นี่ก่อนปะวะผมไปทันปะวะบ้านเลยก่อน
อย่าเลยอย่าเลย
airdrop บ้านแล้วกันนะ airdrop บ้านคุ้มว่ะ
ผมว่าทิ้งให้เราบ้านไหมมันได้พวกของแต่นั่นมันได้
เอางี้พี่เราร่วมเลยเราเล่นเลย3 อันหน่อยพี่ แดงม่วงบ้าน
สาม เออแต่ถ้าแบ่งเราจะชนอาณาชีพไม่ไหวเพราะเขาเกือบเต็มแก๊งเหมือนกัน
ไม่เต็มว่าเราอยู่นิดเดียว
เท่าไหร่เอาเท่าไหร่มีนอกไฟอีกไม่ใช่หรอ
เคลียร์เสร็จค่อยเอาก็ได้พี่ค่อยไปต่อก็ได้เคลียร์เสร็จก่อน
ไม่น่าทันครับไม่น่าทันเพราะว่าแอร์ดรอปบ้านมาหลังกว่า วงข่าว
ผมว่าถ้าเราอยากได้ทุกอย่างเรายืนอย่างนี้คุยกันขำๆดีกว่าไม่ต้องเอาอะไรละ
โอเคทุกอย่างคุณรอผมบ้างก็ได้
เอานี่แหละได้เล่นชัวร์
คุ้มไงเพื่อน เอาอันนี้ก็ได้เอาแอร์ดรอปบ้านก็ได้
อันนี้แหละได้เล่นชัวร์
บอกว่าถ้ากูทำท่านี้ใส่
งั้นผมขออนุญาตไม่ถือปืนแล้วกันนะครับผมฝากปืนพี่ๆในไฟด้วยนะครับ
เช่นกัน
ขอเป็นปากฉลามตัวข้า
ตัวโง่
อย่าวิ่งมาผมจะไปลงปืน
ก็แค่เข้าตู้ แต่ไอ้ดำเกม
ลูกแดงอยู่ข้างบนเพื่อน
หายบวกหนึ่ง
ไฟหน้าว่ากันใหม่ก็ได้คุณดำผมให้คุณ500,000เท่าเดิม
พี่ถ้าวงเล่นถ้าวงขึ้นเล่นเลยนะพี่
ผมส่งไอ้ทุกไปลูกแดงละคนเดียว
ดีอันนี้ดี
ลูกแดงแล้วพี่
ดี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 เออดี ไอ้แวนเมื่อไหร่แล้วมึงตายได้ไง มึงตายนี่เอาหลุดได้ไง
ไปช่วยพี่โทแล้วก็ตำรวจตีผมตายแล้วทีเนี้ยมัน
อ๋อตำรวจฆ่า
พี่เฉินพี่
วงขึ้นแล้ววงขึ้น
เฮียมึงโดนเขาฆ่าไง
เอาปืนสั่งแบทเฮดออกได้ปะ
ปืนสามแบทเฮดออกอ่ะน่าสนใจนะ เฮ้ยต้องไปก่อนเขาละลายนมออกเขาละลายนมออก
บอกไม่มีเวลา
เขาละลายนมออก
บวกเลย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 ไม่มีรอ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 
ชิดรั้วชิดรั้วชิดรั้วเขายิงไม่ได้ชิดรั้วเขายิงไม่ได้
คนวางไหมยิงคนวางหน่อยยิงคนวางหน่อยยิงคนวางหน่อย
คนวางนะยิงคนวางไว้
ยิงคนวาง
ไม่ก็เปิดประตูให้เลยได้ไหมได้ไม่ต้องวางเปิดประตูเลยได้ไหม
เฮ้ยยิง
เรื่อยๆยิงเรื่อย
ไม่ได้
ไม่ยังไงก็ต้องเข้าอยู่แล้วยังไงก็ต้องเข้าอยู่แล้วเปิดเลย
เขาให้ระเบิดเขาให้ระเบิด
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิด
คนวางระเบิดยิงคนวางระเบิด
จะเปิดดีๆเลยจะเปิดด้วยน้ำตา
ไม่เอาพี่ชาย
เดี๋ยวนี้เลยนะ
เขาห้ามเขาห้าม
เปิดเลยเปิดเลย
มุมมองหนึ่งได้มุมมองหนึ่งมุมมองหนึ่ง
มันจะเปิดเองนะเปิดเอง
ใจเย็น
สวัสดีครับ
เฮ้ยใครอยู่หน้าประตูระวังระเบิดด้วย
ได้พี่ได้จริง
วางแล้ว
พี่ลองพี่ลอง
นะไอ้ที่ประตูนะ
กำลังจะเบิ้ล
ฮัลโหลไอ้คนรอซ่อมบ้านรอซ่อมบ้านด้วยนะไอ้คนรอซ่อมบ้านซ่อมบ้านด้วย
แบ่งซ่อมบ้านอ่ะรอซ่อมนะ
ถือไม้หน่อย
เอายังซ่อมบ้านเลยเหรอ
ระเบิดได้
เฮ้ยมาบวกกันซึ่งหน้าดีกว่ามาบวกกันซึ่งหน้าดีกว่า เฮ้ยบวกกันซึ่งหน้าเลย
ระเบิดด้านระเบิดด้าน
เฮ้ยใครมีนาโนบึ้มเสร็จกินยาวิ่งแล้วฝากด้วยฝากลงปืนด้วยขออนุญาตเล่นหลังไฟชิว
เอ๊ะไหนใครมีใครโดนพี่ลำห่อเองโชคดีจังวะ
เฮ้ยมึงยังไม่จบ
วันเนี้ย
ยาว
เอามีคนล่วงมีคนล่วงมีคนล่วง
เรื่อยจนกว่าจะได้ระเบิด
ไม่ใครออกซ้ายนะมึง
คนนั้นสวยแล้วไอ้นั่นสวยแล้ว
ไม่ ตาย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 
เอาไว้
ซ่อมบ้าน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 
ไปหนึ่ง
ซ่อมฆ่าคนซ่อมฆ่าคน
เอ้ยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ซ่อมบ้านหน่อยซ่อมบ้านหน่อย
สวยสวยพี่ดำสวย
พี่ดำสวยพี่ดำ
ตาย
ข้างหลังตัว
ไปเพื่อน
ฮัลโหลเพื่อน
เพื่อนเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยดูไว้
โอ้พี่คนหนึ่งนะพี่ชุบเพื่อน
ตัวเล็กตายพี่ตัวเล็กตายพี่ตัวเล็กตาย
สวยครับพี่
ตายหมดตายหมด
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ตายหมด
เฮ้ยกายพี่โตตาย
เกิน
ไอ้บังคือตีเลยเพื่อน
กันหน่อยพี่กันหน่อยพี่ไอ้ไรกันหน่อยเพื่อน
ไอ้หน้าโตหน้าโต
มาเพื่อนหน่อยมาเพื่อนหน่อยพี่ดำมาพี่
เพื่อนตายหน้าโตเยอะเพื่อนตายหน้าโตเยอะ
สวยพี่ดำสวย
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ตึงนะเราตึงนะ
ช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
ตายตายดิตายดิตายดิ
ตายครับพี่ตายครับคุณดำ
เราช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ตายครับคุณดำ
เพื่อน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 
เอาช่วยเพื่อนกันหน่อยเฮ้ย
ตายอีก
ครับพี่ดำพี่แตนตาข้างนอกปืนสองคนนะพี่
ช่วยกันด้วยเฮ้ย
ไปโดพอ
เฮ้ยรถไม้หน่อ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 ย
สวยพี่ดำ
มาแล้วพระเอกมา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 
พี่ดำเอาแทงไปพี่ดำ
พระเอกมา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 
ไอ้มอสเข้าทำไมไอ้มอส
พระเอกมาอ้าว
พี่ดำพี่ดำตายเอ้ามอสไม่ช่วยพี่ดำอ่ะไอ้มอสไอ้มอสตีพี่ดำตายอ่ะ
มอสเองครับพี่มอสรับให้เองครับพี่ชาย
พี่ก๊อตผมสไลด์มี
พี่เฉิน
สูตรที่พี่ก๊อตสอนผมมา
ไปครับพี่เดี๋ยวผมมองให้นะ
ไม่ได้เลยเปิดเคียร์เลย
เฮ้ยรถไม้หน่อยรถไม้หน่อยเฮ้ย
รถไม้หน่อย
ตายตาย
เพิ่มไม้รถมีดเพิ่มไม้รถมีด
พี่เฉินที่ตรงนี้พี่
รถไม้หน่อยเฮ้ย
รถไม้หน่อยรถไม้หน่อยรถไม้หน่อย
อาชีรถไม้หน่อยครับอาชีรถไม้หน่อยอาชี
รถไม้ทำไมอ่ะมึงรถไม้ด้วยดิ
เฮ้ยรถไม้หน่อยอาชีรถไม้หน่อยครับ
ขัดอยู่ขัดอยู่ต้องขัดอยู่ขัดอยู่
โดนอะไร
เฮ้ยอาชียังเล่นไม้อยู่เลยรถไม้หน่อยเฮ้ย
สวยมาก
ตายเลย
หลงแล้วบ้านเราใครเก็บวะ
ไอ้วอไปอดับดิวอขึ้นมันเคลียร์แล้ว
วอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูรีบซิ่งกูรีบซิ่งไปเดี๋ยวกูรีบซิ่งไปเดี๋ยวกูรีบซิ่งไป
เฮ้ยรีบเคลียร์เร็วแล้วไป
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนก่อน
ไหน ไปกันหน่อยเคลียร์เร็วไปอดอเพื่อนเร็ว
มันก็ทันนี่หว่า
เซเลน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 
มันไม่มีคนเล่นเลยจริงมันเก็บเสร็จแล้ว
เออให้วอลลูกไหนอ่ะ
คิดไปไหนวะ
ไปลูกแดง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 ใครได้ยินเสียงพี่เป็นลูกแดง
ทันเหรอวะ แล้วมึงใครเนี่ย เฮ้ย เหรอ เนียนเลยนะไอ้เหี้ย ทันเหรอวะ
ทัน
เฮ้ยเซนเซโดนบุกเว้ยเฮ้ย
ตอนผมขับรถตกน้ำเฮียวิ่งมาอย่างไกล
เฮ้ยรถม่วงไปแล้วด้วย หมดเลยไอ้เหี้ย แก๊งอะไรวะ
โอ้ยพี่พีตียู
ที่ใครวะ
สเต็ม
มาเชล คันไหนวะ
เธอชอบข่าวพี่ชื่อดำเธอชอบไหมอ่ะพี่ดำ
ไม่ดีไม่ดี ถ้าสมมติว่ามึงไปนั่งอยู่ ถ้าสมมติเขาไป meeting กันอะ60 คน โนผู้ชายแต่เขาชวนไปปะ
ไปทำไมอ่ะ
เอ้าไม่ชอบเหรอ
ไม่เอาพี่อย่าแก่ดำไม่
อ้าวเผื่อมีคนทักคนถูกชะตรงชะตาไง
ไม่มีพี่มีเมียแล้วพี่เอ้ย ที่เสียงมึงแมงวันเลยดำตอนเนี้ย เหมือนมีเฮียอะไรบินข้างๆหัวกู
เออนะแต่มันก็เฟี้ยวเฟี้ยวอยู่มันก็ได้ feel อยู่ เฮ้ย
แม่งได้เทตอนอยู่เฉยๆป่ะพี่คันไอเสียงอะ
เฮ้ยเฟี้ยวอยู่ตอนขับแบบโฉบไปโฉบมาได้ยินเสียงไกลๆก็เฟี้ยวเฟี้ยว
นึกว่าแมงวันผ่านหูกู
แกล้งสภาพอย่าง ทันอีกรถสภาแม่งแรง
แต่ตอนที่ผมขับตามพี่ถือว่าใช้ได้อยู่นะพี่ถ้าพี่ไม่โดนชนข้างหน้า
ก็แรงไงใช่ปะล่ะจวดอยู่
ไอ้แรงจวดอยู่ เฮ้ย
โอ้ย
อะไรวะมันจะเกิดอะไรอย่างงี้ตลอดเลย
ไอ้เหี้ยแม่งนิดเดียวเอง ไอ้เหี้ยต้นไม้ก็มาที่จะตั้งไอ้เหี้ยตรงนี้ก็ไม่รู้
ไม่ได้ผิดมันตั้งอยู่แล้ว นี่จะไปมุดมันทำไม
เลย เฮ้ย พรุ่งนี้ใครต่อพรุ่งนี้ซัดใครต่อ ก็รอจนกว่า มันจะได้เล่นกับ911ก็ผมว่า ตาม รอมันอะ911หมดโทมัสเอ้ยหมดไอฮิวอะไรอะ จุดแกนเล็กซ้อมไฟ ไม่นานต้องซ้อมแล้วผมว่า
พี่ดำกระสุนมีใช่ไหมกระสุนเหลือเท่าไหร่
กระสุนเหรอ พี่ไม่เห็นตัวก๊อตปะ กระสุนเหลือ3,600
เฮ้ย
เออเห็นตัวละ ผมทำไม่เลยก่อนนะเนี่ย
ใช่ไม่มีค่ะ
ชุบกันไว้เขาไปช่วยกันไว้อย่างเงี้ยไม่เห็นเลยเหรอ
หรือแบบไม่เอะใจเลยพวกกูทำอะไรอยู่ในบ้านของเขาวะ
กูงงมากอะไม่เห็นพวกกูได้ยังไงวะ